ถึงแล้วจ้า ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ดีกว่า ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้น เส้นทางโบราณ Jiantan นะทุกคน ตรงนี้เป็นทางขึ้นค่ะ เริ่มต้นก็จะเป็นขั้นบันไดเลยทุกคน ที่เรามาเดินวันนี้คือ เส้นทางเดิน เส้นทางโบราณนะทุกคน เส้นทางโบราณ Jiantan มีชื่อว่า Jiantan ค่ะ อยู่เขตเหมียวลี่ เริ่มต้นก็เป็นขั้นบันได เส้นทางโบราณ Jiantan นี้ ส่วนมาก ทางเดินจะเป็นบันไดขั้นบันไดนะทุกคน ก็จะมีทางเรียบสลับกันไปค่ะ ขั้นบันไดก็จะมีประมาณสี่ร้อยกว่าขั้นนะ ไปละไปละไปละ มาน้อยชอบเดินเขา โอ้ย เดินขึ้นบันไดเหนื่อยนะทุกคน วันนี้ลมแรง เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกวันนี้อากาศก็เลย จะเหมือนเย็นๆ ไม่มีแดดนะทุกคน ลมแรงมาก รอแม่ด้วยครับ ถึงศาลา ศาลาพัก จุดที่หนึ่งแล้วค่ะทุกคน ศาลาพัก จุดที่หนึ่ง ถึงแล้วจ้า อ๋อ นี่ค่ะ เขาเขียนไว้อยู่ว่า บันไดทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ขั้นบันไดจ้ะ ดูเมือง นี่อยู่ในเขตมณฑลเหมียวลี่นะคะ รอแม่ด้วยครับ เดินเร็วมาก มันหัว เงียบสงบ ไม่มีคน อะไรวะ เส้นทางโบราณ Jiantan นี้ ทางเดินจะดีมากเลยนะ เขาทำเป็นขั้นบันไดบันไดขั้นบันไดไว้ให้เดินดีมากค่ะทุกคน โอ้คิดว่าไม่มีคนแต่ว่าก็มีอยู่เป็นระยะระยะ เดินครับ ข้างทางก็จะเป็นป่าไผ่นะ ตรงนี้จะมีทางแยกนะทุกคน ขวามือจะเป็นทางเดินเป็นดินค่ะ พื้นดิน ส่วนเราเดินตรงไปทางซ้ายมือนี้จะเป็นขั้นบันได ลูกเราเดินขั้นบันไดดีกว่าไปออกกำลังกายครับ ข้างทางหน่อไม้เยอะมากทุกคน อยากหักหน่อไม้ไปแกง จริงๆแล้ว ถ้าจะเอาก็เอาได้นะทุกคนตรงนี้อ่าเนินเขาเนี้ย คือเป็นของรัฐบาล คือใครอยากเก็บหน่อไม้ไปกินก็เก็บได้นะ ข้างหน้าจะมี มีศาลาพักจุดที่สองเป็นจุดชมวิวค่ะ ไปไปดูกันดิ ศาลาพักจุดที่สอง เดิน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  เดินครับเดิน你抓到这里而已啊？
哎，走到这里而已。
为什么？
哎，我都走这边比较会流汗。
啊，你这是故意运动
哎，对呀，我要再下去，再上来。
啊啊，没有往前走哈。
哎，对呀，对呀，拜拜。
好，拜拜。这样，ไป ไปดูข้างบนที่ลูก มีศาลาให้จุดชมวิวศาลาจุดที่สองเราไปดูค่ะ ลมแรงมากทุกคน ลมแรงจริงๆ จริงๆตอนนี้เรามาเดินมันก็ บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะทุกคน แล้วก็ อากาศก็จะครึ้มๆเหมือนฝนจะตก แล้วไม่มีแดดด้วย ไป ไปดู เดินครับ ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาได้ครับ มันโหนำทางไปแล้วค่ะ ไป ไปดูสิ ข้างบน ลมจะโอ้ ลมลมลม ลมแรงจริงทุกคน เห็นไหม เห็นไหม มา มันโถนำหน้าไปแล้ว ไปดูสิลูก ข้างบนเป็นยังไง ว้าว ประมาณนี้ค่ะ ข้างบนมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้ววิวข้างบน วันนี้ลมแรงนิดนึง อันนี้คือวิวข้างบนนะทุกคน จริงๆแล้ว เขาไม่ใช่ไม่ใช่เขาลูกใหญ่ เขาเป็นเนินเขานะ เนินเขาแล้ววิว วิวก็จะไม่ได้สวยมากมายอะไร แต่ว่าก็โอเคอยู่นะทุกคน วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นเนินเขา เนินเขาเล็กๆ ดีนะวันนี้ไม่มีแดดทุกคนไม่ร้อนมาก หมั่นโถวก็เดินสบายๆค่ะ แต่ว่า เหมือนจะเงียบๆนิดนึง ก็แอบกลัวนิดๆแต่ไม่เป็นไรค่ะ เส้นทางเส้นนี้มาเดินบ่อยไม่น่ากลัว ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านนะทุกคนไม่น่ากลัวค่ะ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า หมั่นโถวฝนตกหรือเปล่าลูก เหมือนฝนจะตกเลยทุกคน ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนไม่เอาร่มมาด้วยไม่ได้เอาร่มมาด้วยต่างหาก ตอนออกจากบ้านอากาศก็เหมือนจะ เหมือนจะฝนจะตกอยู่แล้วค่ะแต่ก็เสี่ยงมา เพราะว่าอาทิตย์หน้าฝนตกหนักทั้งอาทิตย์เลย อุ๊ยฝนตก ทำไงดีจะกลับหรือว่าจะไปต่อ เดินลูกเดิน เดินครับ ตรงนี้เป็นทางแยก เราจะไปทางขวามือนะทุกคนเห็นไหม Jiantan กู่เต้า ป้าไปก้งสือ ก็หมายถึงว่าเส้นทางโบราณกู่เต้านี้โอ้เส้นทางโบราณ Jiantan นี้ เดินไปอีกแปดร้อยเมตรค่ะไปลูกไป เดินแข่งกับฝน ตอนนี้เราเดินแข่งกับฝนนะทุกคน เห็นไหม พื้น พื้นเปียก ไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่า เดินมาครึ่งทางแล้วจะกลับก็ไม่ใช่ทุกคนมันต้องไปต่อค่ะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่า เย็นสบายไปอีกแบบหนึ่งนะ โอ้นี่ก็จุดเป็นจุดชมวิวชมวิวอีกที่หนึ่ง ข้างล่าง ป่ามันโหไปลูกวะ เดินแข่งกับฝน ฝนตกเราหยุดนานไม่ได้เราต้องเดินแข่งกับฝน โชคดีหน่อยวันนี้ วันนี้อากาศเย็นไม่มียุงทุกคน แต่ว่าเสียดายเรามาไม่ทันดอกตุงสงสัยดอกตุงจะ ร่วงหมดแล้วค่ะไม่เห็นเลย ไปเดิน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  เดินครับ ไอ้ตรงนี้สวยอ่ะ ข้างๆเป็นก้อนหิน นะ สวยนะทุกคนนะ นี่คือธรรมชาติ จริงๆวันนี้ลมแรงแล้วก็ อากาศเย็นก็เลยไม่ค่อยมียุง ไม่ค่อยมีแมลงค่ะ ปกติจะเยอะอยู่นะ ถ้าอากาศร้อนๆหน่อย ขั้นบันไดอีกแล้ว <laughs> ขั้นบันไดอีกแล้ว มาน้อยชอบขั้นบันไดเหรอครับ ชอบขั้นบันไดเหรอลูก บันไดอีกแล้ว บันไดอีกแล้ว ไปลูกวะไปลูก วิ่ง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  จ้าจ้าจ้าพับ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  เหมือนฝนจะหยุดแล้วนะทุกคน ฝนหยุดแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ ทางขึ้นบันไดเหมือนเดิม จ้าได้เลยอ่ะ 好嘞，你这没有下雨了。你好。
你好，你好，哥哥。
<laughs> 好像没有下雨了哈。对，เดินต่อครับ ศาลาจุดชมวิวจุดที่สามค่ะ พักไหมลูกฮะ ศาลาพักจุดที่สาม นี่ค่ะ มีที่นั่งพัก แล้ววิวก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไปดูใกล้ๆสิ มันโถเดี๋ยว เดี๋ยวมันโถก็จะพักกินน้ำแล้วค่ะ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านคน เป็นหมู่บ้าน ฝนมาอีกแล้วทุกคน มันโถดื่มน้ำเสร็จแล้วก็รีบเดินต่อเลยค่ะ แล้วอากาศก็เริ่ม เหมือน จะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ ตอนนี้สงสัยจะ ใกล้จะสี่บ่ายสี่โมงแล้วมั้ง เพราะว่าตอนที่เรา จอดรถแล้วลงเดิน ประมาณบ่ายสามโมง ตอนนี้เราก็เดินมาพัก เดินไปด้วยพักไปด้วย น่าจะสี่โมงแล้วนะทุกคน ฝนตก จะลื่นนะทุกคน มันโถ เหมือนถนนจะลื่น เห็นไหมเปียก เราต้องเดินระวังแล้ว เมื่อกี้เกือบลื่น นี่เราต้องเดินตามนี่ทุกคน ไอ้เดินตามไอ้สีสีคล้ำๆแดงๆไอ้สีสีขาวนี้จะลื่น เราจะเหยียบเป็นช่องนี้ เดินลงบันได ก็ยังชั่วหน่อย แต่ว่าเดินลงบันไดก็ มีปัญหากับ ข้อเข่า คนแก่ก็อย่างนี้แหละทุกคนเอ้ย เดินขึ้นก็เหนื่อยเดินลงก็ มีปัญหากับข้อเข่า <laughs> เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดินได้ดีกว่านอนติดเตียงเดินไม่ได้ ไปค่ะ จุดชมวิวจุดที่สี่ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะจุดชมวิวตรงนี้ทุกคน จุดที่สี่ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้พักผ่อนเหมือนเดิม ไปลูกไป นี่ไงมาดูสิ นี่ จุดชมวิว วิวก็จะประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าเป็นเนินเขาเฉยๆไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่เขาแบบเขาลูกใหญ่เขาลูกสูงอะไรประมาณนี้นะ เป็นเนินเขาอยู่ติดกับหมู่บ้าน เราจะไม่พักนะคะเพราะว่า เดินแข่งกับฝน แต่ว่ามันก็ ตกตกหยุดหยุดอ่ะทุกคนตอนนี้สงสัยจะหยุดแล้ว ตอนนี้สงสัยจะหยุดแล้ว เห็นไหมแต่ว่า ไม้นี้ลื่นหรือเปล่าเนี่ยมันโถ กลัวนะ เพราะว่ามาคนเดียวและตอนนี้ก็ไม่มีใครเดิน อยู่บนนี้แล้วเกิด ลื่นหกล้มลงไปกระดูกหักแน่เลย อายุเยอะแล้วทำอะไรก็ต้องระวังนะทุกคน สภาพร่างกายไม่ให้แต่ใจรักนะคะทำไงได้ ไปลูกปะ อ่าตอนนี้เราก็จะเดินลงอีกแล้วค่ะ เดินลงเดินลง ไป ตอนนี้ทำทำไมถนนไม่เปียก ขั้นบันไดไม่เปียกอ๋อ ตอนนี้เขามีต้นไม้บังนี่เอง อุ้ยต้นไม้ใหญ่บัง นี่ค่ะ เออมีต้นไม้ใหญ่มันก็ดีอย่างนี้นี่เองเนาะ เห็นไหม ไม่เปียก บันไดตรงนี้ไม่เปียกเออดีอะไปลูกไป อะไรเนี่ย ใบไม้ โอ้ย ใบไม้ นึกว่าแมลงไอ้สวยอ่ะ <laughs> เออ แปลกดี ไป ไฮไลท์ บันไดทางในเส้นนี้สวยอ่ะ เห็นไหม ก็ทำบันไดให้เดินขึ้นแล้ว <laughs> ลวดลาย ไม่ใช่ลวดลายหรอก เขาทำดูไกลๆนะคะ แต่สวยมากเลย เออ บันไดเส้นนี้สวย ดูแล้วสวยดี ก็จะมีเก้าอี้ อีกที่หนึ่ง เขาก็จะทำ เก้าอี้ไว้ให้นั่ง ตลอดเส้นทางเลยนะ เป็นระยะระยะ ก็โอเค ทำให้สะดวกสบายดี จ้า นี่ก็เป็นทางลาดนะทุกคน แต่ว่าเขาก็ ปูทางเดินด้วยด้วยอิฐอ่ะ อิฐแดง แล้วก็เป็นหิน เป็นหิน ไม่เอา นี่ มาเดินไม่ได้นะทุกคน เห็นอะไรเห็น ข้างทางจะวิ่งลงอย่างเดียวนี่ปล่อยคือปล่อยไม่ได้เลยต้องจูงอย่างนี้ตลอด ถ้างั้นวิ่งลงไปตามหาไม่เจอแน่เลย เสียงนกร้อง สงสัย ใกล้จะถึงประตูทางออกแล้วทุกคน เหมือนจะเดินลงแล้วนะช่วงนี้ เหมือนจะเดินลงแล้วค่ะ เส้นทางโบราณ Jiantan เส้นนี้เดินง่ายนะคะ ใครที่อยู่แถวแถวเขตเหมียวลี่นะคะ ทุกคนเขาอยู่เขตเหมียวลี่นะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่ะ ว่างๆ หลังจากเลิกงานหรือว่าช่วงวันหยุด อยากออกกำลังกายไม่รู้จะไปออกที่ไหนมาเดินตรงนี้ได้ค่ะทุกคน ระยะทางไม่ไกลเดินแล้วก็เดินง่ายด้วย วิ่งก็ได้นะ จริงๆวิ่งแล้วก็น่าจะ ก็เส้นทางก็ วิ่งได้นะ เพราะว่าเห็นคนวิ่งอยู่ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินลงแล้ว เดินลงแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงแล้วนะทุกคน เดินไม่นานค่ะ ทางเดินสบาย ทางลง เดินลงไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะจะถึงประตูทางออก เดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่า เราจะเดินกลับทางเดิมหรือว่าจะเดินอ้อม เพราะว่ามันเดินอ้อมไปได้อีกค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงประตูทางออกแล้วค่ะ ทางออกของเส้นทางโบราณ Jiantan นะทุกคน เดี๋ยว ไปถึงเราจะดูก่อนว่าเราใช้ระยะเวลาในการเดินเท่าไหร่ ข้างทางปลูกดอกไม้ด้วย ดอกอะไรอ่ะ สีชมพูสวยมากเลยลูก มันโถดูดิ ดอกอะไรครับ โอ้ยน่ะ <laughs> โอ้ยดูอะไร เออสวยอ่ะ ดอกอะไรทุกคน สวยมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน มีผึ้งหรือเปล่าเนี่ย มีผึ้งตอมด้วย เออ ดอกอะไรไม่รู้ นี่ มาน้อยอยากถ่ายรูปกับดอกไม้เหรอครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมา จากเนินเขาแล้วนะทุกคน สรุปแล้ว เส้นทางโบราณ Jiantan นี้ เดินง่ายค่ะ ใครว่างๆก็มาเดินออกกำลังกายได้นะคะ อยู่เขตเมียวลี่จ้ะทุกคน ตอนนี้เราเดินลงมาจาก เนินเขาเส้นทางโบราณ Jiantan แล้วทุกคน นี่ค่ะอันนี้ประตูทางออกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำเห็นไหม
闪了，
ฮะ
太闪了。
เอ๊ะ有一只狗那边它会咬吗？
哦，
那个 <laughs> มีคนแก่
来了，你去爬山啊？
ฮะ
爬山，
<laughs> 你在散步啊？
散步。
啊，好，<laughs> 我们在刚才从上面走下来，
你哪里来？哦，
对。
你你哪哪里来？这里？
啊，我哪里来啊？我是头份。
头份啊，哎呦，那么远啊！
呃，头份会远吗？
哦，是很远呢。哦，开车，
<laughs> 不远了，我也开车来。
开车来哈。
对对对对，你住附近呐？哎呀，
啊，附近
啊
现在
啊，刚才好像有下雨哈。
点点了。
对，现在没有了。
嗯。
<laughs> 啊，拜拜。
嗯，拜拜。走路很好，以前我年轻的比较会走上去，
啊，现在没有要走了哈。
现在老了，
<laughs>
不用，不敢走了。拜拜。
好，拜拜，拜拜。เอ๊ะ เมื่อกี้เรานั่งหลบฝนอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเราจะเดินต่อค่ะ ตอนนี้ เราจะไม่เดินกลับทางเดิมนะทุกคน เราจะเดินอ้อม อันนี้คือ ประตูทางออก ของเส้นทางโบราณ Jiantan นะคะ มีป้ายด้วย เดี๋ยวเราจะเดินกลับนี่ <laughs> สวัสดีครับ นี่ก็น้อยน่ารักค่ะทุกคน <laughs> เหมือนอยากออกมาเล่นเลย จริงๆน้องเขาไม่ใช่ดุนะคะ คือเขาอยากมาเล่นเนี่ยดูดูดูท้องท้องท้อง น่ารักเลยไปเราจะเดินอ้อมไปทางนี้นะทุกคน เดินอ้อมกันค่ะ เพราะว่ามันอากาศเหมือนจะ เริ่มจะมืดนิดนึงแล้วค่ะ ไม่อยากเดินบนเนินเขาแล้ว เลี้ยงอย่างจี นี่ มีเลี้ยงไก่ด้วยทุกคน ไก่เอ้า แม่หันมามันโถก็ได้เพื่อนอีกแล้ว ตาเจ้าหู 我要买仙草茶，
好，
对，有无糖吗？
都无糖的。
啊，好吧。
哎，你要大瓶的来还是小瓶的来？
大瓶多少啊？
大瓶的八十，
小瓶呢？
小瓶的四十。
我要小瓶好了。
小瓶好了，嘿，
对。
小瓶的是这样，大瓶的这样。
啊，<laughs> 差不多啊。
哎，要不就一大一小，一百给你。总之我卖完了也就煮，就要再煮啊。
你自自煮的，
对，对，
确定？
对啊。
<laughs> 好吧，好好，喝喝看，好喝再来买。你你每个礼拜几来啊？
好喝，你放心。我是礼拜六、礼拜天会在这里，
哦，
平时是偶偶尔看到有人来就来，没有人就没出来，因为我住前面。嘿，
哦，啊，好像今天天气没有那么好，你出来。
对，
<laughs>
因为我今天人家约了要八十个包子，我就来这边，我我说好啊，那我就来呀。
嗯，ไป
嘿，好，谢谢你啊。
这次是你的包子看，
对，
这一次要试试看，
还不错吃。
好啊，
嘿，现在有热的是肉包跟黑糖的，
嗯，哦，好，好，OK，
还不错吃啊。
给好好，拜拜。
要来一颗吗？要来一颗试吃看看吗？
哎，不要了，谢谢，
好好好，谢谢，拜拜。
谢谢，拜拜，拜拜。เชียนเสาสองขวดร้อยหนึ่งทุกคน